ออกอย่างที่จังหวัดระยองนะครับ ปรากฏว่าน้ำก็เริ่มทะลักเข้าท่วมขังในพื้นที่ราบลุ่มชาวบ้านตอนนี้ก็เริ่มเก็บข้าวของขึ้นไว้บนที่สูงกันแล้วนะครับ พร้อมกับมีการขนแล้วก็นำหินทรายมาวางเป็นแนวป้องกันน้ำทะลักเข้าบ้าน แล้วก็เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมครับ
เริ่มต้นวันด้วย การมา เจดีย์กลางน้ำ ฝนตก เปิดหัวได้ดี เปิดหัวการเริ่มต้นทริปได้ดี ความตั้งใจก็คืออยาก อยากรู้จัก เจดีย์กลางน้ำ เห็นจากรูปภาพก็เลย คิดอยู่ว่าไอ้คำว่าเจดีย์กลางน้ำนี่มัน ตั้งกลางน้ำหรืออะไรยังไงก็ ประมาณนี้ได้เห็น รูปหน้าค่าตา ถ้าไม่ฝนตกจะ work กว่านี้ คิดว่า
จุดเริ่มต้นของการมาระยองครั้งนี้ก็มาจากผมมีจ็อบงานที่ต้องทำต่างจังหวัดครับ จับพลัดจับผลูก็คือพอทำงานเสร็จแล้วยังไม่อยากกลับชลบุรีสักเท่าไหร่ ก็เลยตัดสินใจจะเช่ามอเตอร์ไซค์สัก สองสาม วัน แล้วก็ขอขี่รถเล่น รู้จักจังหวัดระยองมากขึ้นอีกหน่อยละกัน ด้วยความใจดีของแม่วิที่บ้านอยู่ระยองกันอยู่แล้ว ก็เลยได้ที่นอนทั้งสามคืนเนี่ยที่บ้านพักของแม่เขานี่แหละ ผมก็เลยอยากใช้โอกาสนี้ถือเป็นการทดลองเที่ยวคนเดียวสักครั้ง ไหนๆจะเข้าวงการนี้แล้ว แล้วก็อีกอย่างก็คืออยากที่จะแวะมาหาเพื่อนกับรุ่นพี่มหาลัยที่ถ้านับเวลาก็น่าจะไม่ได้เจอกัน สามถึงสี่ ปีได้ อย่างน้อยก็กินข้าวพบปะกันสักมื้อก่อนต่างคนต่างไปทำหน้าที่ตัวเอง แต่ก็ไม่วายจะเจอกับเรื่องไม่คาดคิด นั่นก็คือไอ้ช่วงที่ผมมาระยองเนี่ยมันดันตรงกับช่วงที่พายุเข้า ฝนก็เลยตกตลอด แอบหยุดให้นิดหน่อยพอไปได้บ้าง จากแพลนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันยาวๆ ดันต้องชะงักแผนนี้ แล้วก็ทำสิ่งที่ทำได้ก็คือเลือกที่ที่จะไป พอในเวลาที่มันเหมาะสมเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นเทปทดลองแล้วกันครับ สองสาม วันนี้ที่ระยอง
ไม่มีอะไรหยุดยั้งความ เสี้ยนความกระหือรือของมนุษย์ได้ โอเคมาถึง กับบรรยากาศฝนที่มันแรงขึ้นพอดีเลย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ อืม หลบฝนเหรอ หลบฝนใช่ไหมเนี่ย <laughs> เออเว้ย ลุงเขาอยู่กับลิง ไม่กลัวลิงเลยเว้ย เห็นเล่นกับลิงเมื่อกี้
กลัว
ผมกลัวมันกัดมากเลยนะน่ะ มันไม่กัดเหรอครับ
ก็เลยมันไม่เห็นจับ
เออเหรอ
มันมาจับมาก็
แต่มันไม่ให้จับตัวใช่ไหม
เออเราก็ยังไม่จับตัว
เออ แบบให้อาหารได้แต่แบบมันคงไม่ให้จับตัว
ก็ด้วยความบังเอิญที่น้าทั้งสองคนเขาจะตั้งใจขึ้นเขาเพื่อไปดูวิวกันอยู่แล้ว เลยเป็นโชคดีของผมเองที่ไม่ต้องเดินขึ้นเขาไปคนเดียว ไม่งั้นนะ ตอนนั้นอาจจะไม่กล้าคิดขึ้นไปด้วยซ้ำ เพราะด้วยมีฝูงลิงอยู่เยอะนี่แหละ
ก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นเขาไปข้างบน แต่ทีนี้มีพี่ที่เขามาด้วยเขา อยากขึ้นไปด้วยก็เลยเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันสองสามคนโดยประมาณ
ใช่
ต้องมีอาวุธด้วยเหรอพี่
ฮะ
ต้องมีอาวุธด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันไอ้นี่เราไง ฝนเป็นใจ
ทางธรรมชาติจัดเลยอ่ะ เก๋าเก๋า
เออ
เก๋าจริงเก๋าจริง
ไปเลยไปเลยตัวใหญ่ไง จ่าฝูงจ่า หนังกระติกมาหนังกระติกมาหนังกระติก
เออเออ
หนังกระติกยิง
<laughs>
หลบไปเลย
อ่าเที่ยวถิ่นเจ้าถิ่นเพื่อนพี่อ่ะ <laughs>
แม่ไม่เอาหนังกระติกหลบไปเลย
โอ้ขู่ขู่หมดเลย ขู่หมดเลย ผมอยู่กลางนี่ปลอดภัยสุดละมีพี่ปิดหัวท้ายให้
ระหว่างทางเดินขึ้น ผมกับน้าก็มีเรื่องคุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อย ผลัดกันแชร์เรื่องเล่าของตัวเองว่าเป็นใคร มาจากไหน ทำงานอะไร ที่ตลกก็คือไอ้ตัวผมเองนี่แหละ ดันเข้าใจสิ่งที่เขาจะสื่อในวัยเขาเนี่ยซะงั้น เออ มันก็เลยทำให้ผมเริ่มนึกนะว่าผมเองก็อาจจะเข้าสู่วัยทำงานเต็มตัวอยู่เหมือนกัน ถึงเข้าใจสิ่งที่น้าเขาเนี่ยเลือกเรื่องที่จะมาคุยด้วย
นี่อย่างเงี้ยทำยากเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คือไงพี่อย่างนี้ อ๋อหมายถึงแบบเสาลอยขึ้นมาเหรอ
เออเนี่ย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 ขึ้นมาทำบนเขาอย่างเงี้ยเนี่ยยากยากสุดๆเลยเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือน จ่าฝูงไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวใหญ่ๆจ่าฝูงมัน
แล้วก็มันจะตามกันไป
ใช่
ไหวไหมพี่ มาไหวไหม
มันไปดักรอแล้วเป็นไงอ่ะ บอกให้มาพร้อมกันพร้อมกันไม่เชื่อ
<laughs> มันเอาเรื่องแล้วพี่นะ
เออ พอมัน ไอเนี่ยมันลุมกัดเลยนะทำไม่เล่นไป
เนี่ยพี่ถ่ายรูปเพลินเนี่ย
เออเขาบอกแล้วถ้ามึงเอาถั่วให้มันกินนะมันไม่กัดหรอก มึงก็มึงไม่ ฉลาดอ่ะ
<laughs>
มึงลองเอาให้มันดิ ไม่กัดหรอกมันขึ้นมาทางไหนเนี่ย
ถ้าผมไม่บังเอิญเจอพี่สองคนผมเหงาเลยนะ ผมก็ไม่กล้าขึ้นนะเนี่ย
พอขึ้นมาถึงจุดชมวิวข้างบนสุด ผมก็รู้สึกโอเคนะที่มาถึง แต่มากกว่านั้นมันเหมือนผมสามารถทำลายกำแพงตัวเอง ไอ้ที่ระหว่างทางขึ้นนี่แหละ ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็คงจะสนทนาเรื่องทั่วไป ถามทางกับคนแปลกหน้า คุยเรื่องดินฟ้าอากาศ แต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนที่ว่าเลือกจะกล้าสนทนาแลกเปลี่ยนกับคนแปลกหน้ามากขึ้น ไม่รู้สิ มันแตกต่างกันนะ ระหว่างการเป็นคนกล้าแสดงออกกับคนไม่รู้จัก
โอ้ยโอ้ย
กับการบอกเล่าตัวตนเราเองกับคนไม่รู้จักณตอนนี้ เออ นี่ดิ มันเลยรู้สึกสนุกขึ้นดี
ไปก่อนนะพี่ สวัสดีครับพี่
อ่าโชคดีโชคดีค่อยๆขับนะ
ครับผม
โอเค ก็ กลับมาพักผ่อนที่บ้านของแม่วิ อีกหนึ่งคืน แล้วก็น่าจะเป็นคืนสุดท้าย พรุ่งนี้ก็ตั้งใจว่าจะ อยากเห็นทะเลตอนเช้า หวังว่าบรรยากาศตอนเช้ามันน่าจะ เจอแสงสวยๆสักช็อตหนึ่ง อยาก อยากจะ สูดบรรยากาศทะเล เออ ขออย่างเดียวคือฝนไม่ตกน่าจะ work อยู่ แต่ก็ไม่แน่ไม่นอน อันว่าประมาณนี้
These feelings I have for you. Every day when I see your face, my heart skips a beat and I forget how to breathe. I start to shake and my chest's gonna break if I don't get to hold you. So I just had to write this letter.
ถึงแม้การมาพักผ่อนรอบนี้จะไม่ได้แวะนู่นนี่มากมาย อากาศก็ไม่เป็นใจตามที่ต้องการ แต่ว่าสุดท้ายมันก็คงเป็นบทเรียนชีวิตข้อหนึ่งแหละ เราเป็นแค่คนทั่วไปคนหนึ่งที่ไม่สามารถไปกำหนดธรรมชาติ ดินฟ้าอากาศได้อยู่แล้ว ยิ่งคนชอบการถ่ายวิดีโออย่างผมก็คงต้องปรับตัวตามธรรมชาติ ที่จะจัดสรรให้เวลานั้นละกัน ก่อนกลับก็เลยคุยกับวิว่ามีพื้นที่ชายหาดเปิดใหม่ที่หนึ่ง ไม่มีในแมปด้วย แล้วก็อยู่ไม่ไกลมากชื่อว่าหาดน้ำแดง ก็เลยถือโอกาสนี้แวะที่นี่เป็นจุดสุดท้าย จะได้ไม่ค้างคาใจ แล้วก็ได้พูดคุยได้ฟังเรื่องเล่าจากคนพื้นที่ว่าหาดนี้เป็นมายังไง
เพิ่งเปิดเพิ่งทำใช่ไหมพี่
ทำครับเพิ่งทำ เพิ่งทำ ทำได้ไม่
ผม
สามสี่เดือนนี่
ผมก็ได้ยินชื่อหาดจากเพื่อนเนี่ยแหละเพื่อนแถวนี้
อ๋อครับ
ไม่ได้แต่มัน search ใน Google อ่ะไม่เจอ
ไม่มีไม่มี
ไม่เจอ
เดี๋ยวค่อยๆทำกันเรื่อยๆฮะเป็นของเทศบาลเทศบาลทอนทู่
อ๋อ
ช่วยกันกลับดีกว่ากลับไปทิ้งข้างนอก
ใช่ก็จริงแล้วพี่เนาะ
ฮะ
มีคนมาแบบกลางตรงกลางเต็นท์ไหมพี่
มีครับก็พวกพี่นี่แหละ
เออเหรอ
เมื่อก่อนจะไม่มีแบบนี้กลางกลางนี้เอาเครื่องปั่นไฟฟ้ามา
อืมไม่ผมว่าอากาศมันดีนะ
เขาเขาไม่ห้ามนะฮะนะรถเข้าได้จอดแต่กลางเต็นท์ตรงนั้นมันแน่นแล้วได้ได้เลย ตอนแรกเขาเขาคิดจะทำเหมือนไอ้ เหมือนทุ่งโป่งทองไง เขาทำเป็นเดิน เดินในนู้นน่ะ
อ๋อเป็นแบบทางเดิน
ใช่
โอ้ยแต่ก็ต้องใช้
พอเรา มาอย่างนี้ดีกว่าก็เลยเอาโอเค ข้างหลังแม่งเจริญเลยก็ไม่ค่อยมีเด็ก
จริงไหมครับเรื่องจริงไหมฮะ
<laughs>
พอได้พูดคุยสักพักก็ถึงเวลาที่ต้องออกเดินทางต่อเพื่อขึ้นรถกลับ การเดินทางครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ยังคงเรียบง่าย ผมชอบนะที่ไม่ต้องไปประดิษฐ์ประดอยเนื้อเรื่องมากมายให้คลิปเราดูสนุก แต่ขอเอาความชอบตัวเองเป็นที่ตั้งไว้ก่อน ทำเพื่อให้เป็น memory ชีวิตเก็บไว้ว่าวันหนึ่งมาเจอเรื่องอะไร แล้วก็วันนั้นพูดอะไรประมาณนี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าแล้วกันครับผม